อ้าวนิด้ามโนมาแล้วว้า เป็นไงล่ะดอม ส้วม และพวกกปปสว่ายังไง ตอนนี้นายกเศรษฐาทวีสินแซงขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยทำยังไงกันดีเฮ้ยเหลือเวลาอีกต้องสามปีกว่า โอ้โหเขาจะต้องทำผลงานที่เยอะแยะเลยแล้วทำไงกันดีเดี๋ยวพวกเราเฮ้ ทำยังไงอะ ไปเรียกนายกว่าวมาดิให้ทำยังไง คะแนนถึงจะมาเนี่ย โอ้ <laughs> ว่าไงด้อมเฮ้ยกบปส ว่าไง อ่า ไปดูดิ มันใช่หรือเปล่านิด้ามโนหรือเปล่ามันหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยฮะมันเรื่องจริงแล้วมันหลอกเรา อืมรับบ่ได้อะรับบ่ได้ มันจะใช่ไหมรับบ่ได้รับบ่ได้เออ ขนาดเรื่องข้าวเขาขายได้ก็ยังรับบ่ได้รับบ่ได้ <laughs> ข้าวเก่าข้าวเน่าสิบปี ขายได้เรียบร้อยแล้ว พวกคุณก็ยังรับบ่ได้รับบ่ได้อะไรวะคุณจะรับได้อะไรวะเนี่ยในในโลกใบนี้ถามจริงพวกคุณมีอะไรที่คุณจะรับได้บ้างอะถามจริง นี่ปล่อยวางลงบ้างนะมาปกติอะเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน